เอาอาหารมาให้ซาร่านะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำให้ซาร่านะคะ เราต้องหาเพื่อนใหม่ให้ซาร่า แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอสักครู่หนึ่งเพราะว่าอากาศร้อนจัดอยู่ช่วงนี้ เรามีไก่อีกตัวหนึ่งเมื่อก่อนมีนิคาโดเป็นไก่ลูกครึ่ง น่าจะหายไปแล้ว แต่ซาร่าเป็นไก่ไข่นะคะ ร้อนใช่ไหม ซาร่าเป็นไก่ไข่ เราเคยเลี้ยงไก่แจ้ ไก่บ้าน แล้วก็ไก่ไข่ ต้องหาแกลบให้ซาร่าบ่อยๆนะคะ ซาร่าชอบแกลบ ซาร่าชอบคุยเหมือนกันนะคะ ซาร่าคุยอะไร กุ๊ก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 มาเร็ว ทำไม